สวัสดีจ้าพี่น้อง พบพ้อกันในช่องไนท์channel เนาะค่ะ มื้อนี้นะเปลี่ยนแผนเด้อจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเผาะ อย่าเว้าดังเขาสิได้ยิน เพราะว่าแต่ข่อยได้ยินข่าวมา ข่อยเลยพากันมาสองคนพี่น้องข่อยแหม ลักลี้เก็บอยู่พี่น้อง กำลังอ่อนๆเลยจ้า เดี๋ยวจะพามาเบิ่งจ้า เดี๋ยวจะพามาเบิ่งดอกเห็ดเด้อจ้า กำลังอ่อนๆเลยพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่จ้า มึงแน่จ้า นี่ เต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยจ้า เต็มเลย หมู่ข่อยมาลักลี้เอาเด้อจ้า เห็ดเผาะขึ้นใหม่พี่น้อง พี่ก็มีทางพี่ นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่จ้า นี่ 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 เพิ่นขึ้นน้อยๆหลายๆเด้อพี่น้อง อันพี่สาวข่อยก็เขี่ยเอา เขี่ยเอา ข่อยก็คาแต่ถ่าย ข่อยก็เลยสิบ่ทันเพิ่นแม่จ้า เนี่ย พี่น้องเห็นบ่นี่ อันนั้นก็เขี่ยไปหัวเปลาะไป แม่ข่อยสิตายแล้ว ข่อยใจจะขาดแล้วเว้ย เนี่ย พี่น้องนี่ นี่ เห็ดเผาะกำลังขึ้นใหม่แม่ อย่าปากดังเด้อ เขาเจ้าสิฮู้นำเด้อ พี่น้องได้ยิน พี่น้องเห็นแล้วก็เงียบๆเด้อค่ะ อย่าเว้าไปเด้อ พูดแล้ว มึงแน่นี่จ้า มึงแน่นี่ เห็ดกำลังขึ้นไหมพี่น้อง นี่ นี่ พี่น้องเอ้ย ข่อยกับดาวดวดมาทั่วที่ ข่อยได้ยินข่าวปุ๊บ ข่อยก็เป็นบ้าพร้อมเนาะ ทีแรกว่าสิพาหมู่เจ้าไปหาหน่อไม้จ้ะ แน่ มึงแน่ มึงแน่ เต็มเลย เนี่ย แต่มันยังน้อยแฮง มันยังอ่อน มื้ออื่น หึ เหรอ โตแล้วไง โตแล้วไงฝั่งนู้นน่ะ บัดนี้อัน ข่อยก็เป็นบ้า บัดนี้ข่อยก็ได้ยินข่าว ไผเว้าหยังบ่ได้ พี่น้องเอ้ย ก็มาซะแล้วข่อยก็ได้ ผู้ใดจะได้เว้าหยังสากหูข่อยยังว่าข่อยว่า เขี่ยไม่ถึงอะพี่ มันเล็กอะ ก็บอกว่าได้ยินเสียงคนเขี่ยนะ ที่นุชเดินขึ้นมา แควกแควกแควกว่ะ แล้วหูก็ช่างดีดีเสร็จละ <laughs> ว้าย แตกหมดเลยพวกแน่มึงไง ว้าย ไปหาเก็บเห็ดแก่ภูแก้วเขาแก้วเหอะ <laughs> อะไรวะ เจออยู่คนเดียวอะ โอ้โห น่าเกลียดมากเลยทำตัวแบบนี้ <laughs> เจออยู่คนเดียว เดี๋ยว เจออยู่
กิ้งคอโลเลย
กิ้งคอโลเลยแม่นบ่ เดี๋ยวเด้อ เจอจังสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง บ่ไหวแล้วพี่ข่อยนั่นโกยเอาโกยเอา ข่อยเลยบ่ได้ ย้อนแสงเด้อจ้าพี่น้อง ย้อนแสงเด้อจ้า เพราะว่ามันหกเลยนี่ หกเลย นี่เป็นกลุ่มอยู่นี่ มันย้อนแสงเด้อค่ะ เพราะว่ามันแดด เอา นี่ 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 เอา
จริงจังเลยอะนุช
ใส่ถุง ใส่ถุง ได้ไปแกงใส่ไก่ <laughs> จ้า เดี๋ยวเคลียร์ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง มาแน่แล้วจ้า นี่ นี่ ไม่ต้องเคลียร์
เออ เห็นบ่
เห็นเลยเนี่ย เห็นเลยเนี่ย
มันหลอกตาเราเนาะบางทีเนาะ
ใช่ นี่เห็นเลยเนี่ย เป็นสีคือหินแล้วอะ อันอาวุธลับบ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง เปลี่ยนอาวุธเลยเด้อจ้า เห็นเรื่อยๆเลยพี่น้อง นี่จะเป็นกำๆเลยมึงเนี่ย แต่มันก็ยังน้อยยังอ่อนอยู่เด้อจ้า เห็ดรอบใหม่เด้อจ้าเนี่ย เห็ดรุ่นนั้นมันแก่แล้วเด้อจ้า อันนี้รอบใหม่ กำลังขึ้นไหมจ้า หมานแน่เลยเด้อพี่น้อง หมานกว่าแต่เก่า ขึ้นเขาเกือบมันตาย ได้หม้อละเม็ดอยู่เด้อ เนี่ย เนี่ยจ้า นี่นะ โอ้ย มันย้อนแสงไหมพี่น้อง อันอาวุธลับ โอ้ย ตายหงายท้อง เน่า มาใหม่ นี่น้อยก็กบไว้บางเนี่ยพี่น้องนี่ อันนี้คือเชื้อมันเด้อจ้ะนี่ นี่ เห็นบ่นี่ปลายนิ้วข่อยซี้นี่คือเชื้อมันเด้อจ้ะ นี่น้อยจังซี้ เดี๋ยวข่อยจะกบไว้เด้อจ้ะ กบไว้ให้มันใหญ่นี่ น้อยๆจังซี้ กบไว้ก่อน เห็ดเผาะรอบใหม่จ้ะ บัดนี้ก็รอไปเห็ดอัน เห็ดไข่เห็ดหยังก็คืออีกโดนเติบเยอะ บัดนี้ถ้าเห็ดเผาะขึ้นอีกนะจ้ะพี่น้อง นี่ข่อยก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องนี่ พอแกงแล้วเด้อจ้ะ แต่ข่อยก็สิหาอีกเบิดมื้อพุ้นละ มื้อนี้ม่วนจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง มาเคลียร์เห็ดนำกันเด้อจ้า เหนื่อยแล้วพี่น้อง สิพากลับแล้วเด้อจ้า นี่ได้พอแกงแล้ว โอ้ย เมื่อยแล้วจ้า สองคนสิพากันกลับแล้วค่ะ ได้พอแกงแล้ว ได้เห็ดรุ่นใหม่เด้อค่ะ นี่เห็ดขึ้นใหม่ เห็ดยังอ่อนๆอยู่เลยจ้า ใส่ขาวแงอยู่เลย สิบีบให้พี่น้องเบิ่งก็เสียดาย <laughs> โอน เดี๋ยวสิพาพี่น้องกลับแล้ว มื้อนี้บ่ได้พาเข้าป่าหาหน่อไม้เด้อค่ะ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกแหม เห็ดออกรอบใหม่ก็บ้าเลยจ้ะ มาเลย มาแล้วก็ได้สมใจอยู่จ้ะ ได้พอแกงอยู่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องกลับแล้วเด้อค่ะ เมื่อยแล้ว สวัสดีจ้า
นุช
จ้า
พี่ว่ามัน
แล้วนี่อยู่บน
พี่ว่ามัน